มาที่จังหวัดตราดครับนี่ภาคตะวันออกบ้างฮะทะเลก็มีนะครับตราดวิสาหกิจชุมชนชมรมไม้กฤษณาหรือไม้หอมแห่งประเทศไทยครับมีการติวเข้มหลักสูตรผู้นำระดับประเทศรุ่นที่หนึ่งครับให้กับเกษตรกรผู้ปลูกไม้กฤษณา นายกัญชัยเทพวรชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับเป็นประธานเปิดโครงการอบรมหลักสูตรผู้นำระดับประเทศรุ่นที่หนึ่งซึ่งวิสาหกิจชุมชนชมรมไม้กฤษณาหรือไม้หอมแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นโดยมีเครือข่ายซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกไม้กฤษณาจากจังหวัดต่างๆกว่า แปดสิบ คนมาเข้าร่วมในครั้งนี้ครับที่ห้องประชุมโรงแรมบ้านปูรีสอร์ทอำเภอเมืองตราดภายในงานก็มีหน่วยงานภาครัฐต่างๆครับที่มาให้ความรู้รวมทั้งสำนักคุ้มครองพืชกรมวิชาการเกษตรให้ความรู้เรื่องการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกกฤษณาเพื่อการส่งออกธกสสำนักงานใหญ่ก็มาให้ความรู้ครับเรื่องไม้ยืนต้นเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันสถาบันการเงินได้อย่างไร นายเฉลิมชัยสมมุ่งประธานคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชนชมรมไม้กฤษณาแห่งประเทศไทยได้บอกว่าการจัดอบรมหลักสูตรผู้นำระดับประเทศรุ่นที่หนึ่งครั้งนี้ครับ เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีและขั้นตอนการปลูกไม้กฤษณาแบบครบวงจรให้ตรงกับความต้องการของตลาดอย่างเช่นพันไม้กฤษณาของจังหวัดตราดซึ่งเป็นที่ยอมรับว่ามีคุณภาพดีในระดับโลกและผลิตภัณฑ์จากไม้กฤษณาทั้งน้ำมันกฤษณาไม้แก่นกฤษณาจากจังหวัดตราดเนี่ยมีชื่อเสียงอย่างมากครับในระดับประเทศแถบตะวันออกกลางรวมทั้งประเทศในแถบยุโรปและเอเชียที่สามารถนำไปผลิตเป็นหัวน้ำหอมยารักษามะเร็งทางเดินอาหารยาฟอกเลือดปัจจุบันนะครับตลาดเนี่ยยังมีความต้องการซื้อผลิตภัณฑ์จากไม้กฤษณาเป็นอย่างมากโดยเฉพาะไม้แก่นกฤษณาที่ตอนนี้ผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด รวมทั้งการเก็บผลผลิตไม้กฤษณาในปัจจุบันเนี่ยมีขั้นตอนดำเนินการโดยไม่ต้องตัดต้นตัดเพียงกิ่งได้แล้วนะครับสามารถที่จะใช้ผลผลิตได้ในระยะยาวโดยไม้กฤษณาครับยังเป็นต้นไม้นำร่องที่สามารถเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันสถาบันการเงินได้อีกด้วยครับ
ครับ